สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่องจ่าพันขาประจำนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็มีวิธีการที่เราจะ ซ่อมแซม นะครับเจ้าสปอตไลท์ตัวนี้ที่ว่า เมื่อเราใช้งานเวลากลางคืนเนี่ย ครับไฟของเขาอ่อนมากเลยขนาดตากแดดไว้ทั้งวันแล้วครับเขาเป็นสปอตไลท์แบบ โซลาร์เซลล์นะครับก็สำหรับเจ้าดวงนี้ก็ซื้อมา ประมาณ300เกือบ400นะครับ300กว่าบาทนะครับก็ใช้งานได้ดีมากเลยครับเวลากลางคืนเขาสว่างมากเลยนะครับแต่ตอนนี้นะครับคือเขาเริ่ม ไฟอ่อนเนี่ยนะครับ ไฟของเขาเริ่มอ่อนนะครับก็ใช้งานมาเป็นเวลา6เดือนแล้วครับ ก็ทุกครั้งก็จะ ถึงเช้านะครับเดี๋ยวนี้เปิดแค่ไม่ถึงชั่วโมงนะครับก็ดับแล้วครับก็เราก็ต้องมา แกะดูด้านในนะครับ ก็คงจะเป็นที่แบตเตอรี่นะครับที่จะ คงต้องเปลี่ยนเพราะถึงเวลาที่มันต้องเปลี่ยนนะครับก็ท่านผู้ชมนะครับถ้ามันเป็นอาการแบบแบตอ่อนอย่างนี้ท่านผู้ชมอย่าเพิ่งไปทิ้งนะครับก็ลองแกะดูด้านในแล้วลองเปลี่ยนแบตดูนะครับ ก็สำหรับ น็อตก็เป็นน็อตตัวเล็กเนี่ยครับก็แกะได้ง่ายเลยนะครับ แบตอ่อนแล้วก็อย่าเพิ่งทิ้งนะครับ นี่ครับ ก็แกะง่ายๆเลยครับนี่ เห็นนะครับด้านในของเขานะครับ ด้านในของเขานะครับก็เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็ ตรงนี้นะครับก็เป็นแบตเตอรี่นะครับที่ น่าจะเริ่มเสื่อมนะครับมีด้วยกัน3ก้อนก็ง่ายเลยครับท่านผู้ชมถ้าเป็นรางแบบนี้ เราแกะออกมาอย่างนี้นะครับ นี่ครับ ก็ใช้ในการที่ เราเปลี่ยนแบตเตอรี่ นะครับ สำหรับแบตเตอรี่นะครับรุ่นนี้นะครับที่ไปดู ใน เว็บ Shopee นะครับก็ได้ทำการซื้อมาแล้วครับ นี่ครับท่านผู้ชม นี่เปลี่ยนแค่แบต3ก้อนนี้นะครับก็ใช้งานได้ต่อเลยก็ที่ซื้อมานี่นะครับตกก้อนละ13 บาทนะครับก็ค่าส่งต่างหากค่าส่งก็ประมาณ30ครับแต่ของ ผมซื้อมาก็หลายก้อนครับ20ก้อนค่าส่งก็30 บาทนะครับเนี่ยครับเพียงก้อนละ13 บาทนะครับก็ท่านผู้ชมนะครับอย่าเพิ่งทิ้ง เจ้าตัวโคมไฟถ้าเกิดว่า ไฟเขาอ่อนก็เพียงแค่ซื้อแบตเตอรี่เนี่ยครับมาเปลี่ยนก็ใช้งานได้นะครับเนี่ยก็เพียงแค่ใส่ไปแค่นี้ครับ แบตเตอรี่เพียงก้อนละ13 บาท นะครับ นี่แบบนี้นะครับก็ใส่ได้ง่ายเลยไม่ต้องเชื่อมนะครับ แต่ว่าก่อนที่จะใส่ไปนะครับก็จะวัด ให้ท่านผู้ชมดูนะครับเจ้าตัววัด พลังงานนะครับนี่สำหรับแบต1ก้อนนี้นะครับดูประจุไฟเขามีกี่แอมป์นะครับ นี่นะครับก็มี 4.1 โวลต์นะครับ 4.17 โวลต์นะครับก็สำหรับ ลองดูก้อนเก่าเปรียบเทียบนะครับที่เขาเสื่อมแล้วนะครับ ตะกี้ 4.17 นี่สำหรับก้อนนี้นะครับที่ชาร์จมาทั้งวันมี แบตเตอรี่อยู่แค่ 2.6 โวลต์นะครับก็ทำให้พลังงานไฟเนี่ยไม่เพียงพอถึงเช้านะครับเพราะเขาก็ใช้งานมานานครับก็ใช้งานมา 6 เดือนแล้วก็คงจะเริ่มเสื่อมนะครับ นี่เราก็เปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่ลงไปเลยครับนี่ก็เปลี่ยนง่ายๆเลยนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ นี่เราใส่ไปเพียงแค่นี้ครับขั้วลบขั้วบวกเนี่ยสำหรับรุ่นนี้นะครับแล้วเราก็ปิด แค่นี้ นะครับ ก็ ทำการขันน็อตกลับ เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมเนี่ยเพียงแค่เราเปลี่ยนแบตเตอรี่เข้าไปนะครับเนี่ย ก็คงจะใช้งานได้อีกยาวเลยครับเนี่ยครับ ทนมากเลยครับรุ่นนี้นี่สำหรับเราเปลี่ยนแบตเตอรี่ไปแล้วนะครับท่านผู้ชมเนี่ยจะลองเปิดนะครับใช้ นี่นะครับ สว่างมากเลยครับท่านผู้ชมหลังจากเปลี่ยนแบตเตอรี่แล้วนะครับ นี่ ตอนนี้ยังวันอยู่นะครับถ้าเราเนี่ยหงายไปอย่างนี้ แผงที่เขาโดน รับแสงก็ ไม่โดนแสงเขาก็จะติดแบบนี้นี่นะครับท่านผู้ชมโหสว่างมากเลยครับ นี่นะครับ ก็เพียงแค่แบตก้อนละ 13 บาท ตก 3 ก้อนก็ตก 39 บาทนะครับ ซื้อแบต 39 บาทมาเปลี่ยนก็ใช้งาน พลังงานแสงอาทิตย์แบบนี้ไปได้อีกนานเลยนะครับ ก็ท่านผู้ชมนะครับที่มี โคมไฟแบบนี้นะครับ เวลาแบต ไฟเขาอ่อนก็อย่าเพิ่งทิ้งนะครับ ซื้อแบตเตอรี่มาเปลี่ยนเพียงเท่านี้ก็สามารถใช้งานได้อีกยาวเลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ คงมีประโยชน์สำหรับท่านผู้ชมที่ใช้ โคมไฟแบบนี้นะครับ ยังไงถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ให้ช่อง จ่าพันธ์ขาประจำด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ